สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่องชีวิตสัตว์นะคะ ในบ้านของเด็กๆได้เลี้ยงสัตว์ไว้ไหมคะ ย่อมมีแน่นอนใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเลี้ยงแมว เลี้ยงสุนัข เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา เลี้ยงหมูใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นสัตว์อื่นๆนะคะ สัตว์ที่เด็กๆเลี้ยงไว้ มันต้องการอะไรบ้างเด็กๆทราบไหม วันนี้เราจะมาดูปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์กันนะคะ ว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องการอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ ปัจจัยแรกเลยนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะ และการเจริญเติบโตของสัตว์นั่นก็คือ ต้องการอาหารนะคะ เพราะว่าอาหารนี้นะคะ จะช่วยในการเจริญเติบโต ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ สามารถทำให้เคลื่อนที่ไปมาได้ สามารถทำงานได้เป็นปกตินะคะ สัตว์แต่ละชนิดจะกินอาหารที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของสัตว์นั้นๆนะคะ เอาเรามาดูกันว่า สัตว์แต่ละประเภทกินอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ ตัวอย่างเช่นวัวนะคะ วัวก็จะกินหญ้าเป็นอาหารใช่ไหม เรียกวัวว่าเป็นสัตว์กินพืชนะคะ เสือ เสือจะกินเนื้อเป็นอาหารนะคะ เรียกเสือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อค่ะ เรามาดูไก่นะคะ ไก่นี้จะกินทั้งนะคะ เมล็ดพืช กินหญ้า กินเมล็ดข้าว กินแมลง กินหนอนนะคะ กินไส้เดือนนะคะ ดังนั้นเรียกไก่ว่าเป็นสัตว์กินพืชและสัตว์นะคะ เพราะว่ากินทั้งพืชและสัตว์เป็นอาหาร นอกจากปัจจัยของเรื่องอาหารแล้วนะคะ ปัจจัยที่สองที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของสัตว์ก็คือ น้ำใช่ไหมคะเด็กๆ น้ำนะคะ ใช้เพื่อในการดำรงชีวิตเช่นเดียวกับมนุษย์นะคะ สัตว์ต้องการน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำเป็นส่วนประกอบของร่างกาย สัตว์ต้องกินน้ำเพื่อใช้ในกระบวนการต่างๆนะคะ สัตว์บางชนิดยังอาศัยน้ำเป็นที่อยู่อาศัยดำรงชีวิตและก็ใช้เป็นแหล่งในการหาอาหารอีกด้วยนะคะ ตัวอย่างภาพนี้นะคะ ในแหล่งน้ำแห่งนี้ก็มีสัตว์มากมายหลายชนิด ตัวอย่างเช่น มีกบนะคะ มีปลา มีหอยทาก มีเป็ด มีแมลงป่องนะคะ ซึ่งใช้แหล่งน้ำนะคะ เป็นทั้งที่อยู่อาศัยและก็เป็นทั้งแหล่งหาอาหารด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้นะคะ ปัจจัยที่สามที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นั่นก็คืออากาศค่ะ สัตว์ต้องการอากาศเพื่อใช้ในการหายใจนะคะ ถ้าหากว่าสัตว์ขาดอากาศสัตว์ก็จะตายนะคะ สัตว์บกจะได้รับอากาศจากสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยนะคะ ผ่านเข้าไปทางรูจมูกไปยังปอดใช่ไหมคะ ส่วนถ้าเป็นสัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำจะได้รับอากาศทั้งในน้ำและก็บนบกนะคะ โดยจะโผล่ขึ้นมาหายใจเป็นบางครั้งนะคะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพของลิงนะคะ ลิงเป็นสัตว์บกนะคะ มีรูจมูก มันจะหายใจเอาอากาศรอบๆตัวของมันนะคะ เข้าไปผ่านรูจมูกไปยังหลอดลม แล้วก็ลงไปถึงปอดนะคะ แล้วก็หายใจเอาออกมา โดยนำคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ ตอนที่หายใจเข้าไปจะนำก๊าซออกซิเจนเข้าไป ตอนหายใจออกจะนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะคะ ภาพนี้เป็นภาพของปลานะคะ ปลาก็จะโผล่ขึ้นมารับอากาศบ้างเป็นบางครั้งนะคะ นอกจากปัจจัยสามอย่างที่ว่ามาก็คือมีอะไรบ้าง มีอาหาร มีน้ำ แล้วก็มีอากาศใช่ไหมคะ นอกจากนี้แล้วสัตว์ยังต้องการที่อยู่อาศัยนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสัตว์ต้องการที่อยู่อาศัยเพื่อความอบอุ่น และก็เพื่อหลบภัยจากศัตรู ที่อยู่ของสัตว์มีทั้งบนบก บนพื้นดิน บนต้นไม้ ในโพรงที่ลำต้นของต้นไม้ หรือแม้แต่อยู่ในน้ำใช่ไหมคะ ภาพนี้เป็นภาพของสิงโตนะคะ สิงโตก็จะมีที่อยู่อาศัยบนบกนะคะ ภาพนี้เป็นภาพของกระรอก กระรอกก็จะอาศัยอยู่บนต้นไม้นะคะ ภาพนี้เป็นภาพของนกเงือกนะคะ อาศัยเจาะรูเป็นโพรงในลำต้นของต้นไม้นะคะ ปลาทองค่ะ จะอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ ส่วนเจ้ากบนะคะ จะอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและก็อาศัยอยู่บนบกได้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการอธิบายเรื่องชีวิตของสัตว์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ